สำบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานเด้อนะครับ ผมมื้อนี้ที่ทำงานของพ่อหมานจะมีพิธีรดน้ำขอพรนะครับครูบาอาจารย์ ผู้เฒ่าผู้แก่ในคุ้มนะฮะในคุ้มในคุ้มครอบครัวคลื่นดีบ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ซอยชยางกูล ยี่สิบเอ็ด ถนนชยางกูล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อหมานกสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการรดน้ำขอพรครูบาอาจารย์นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ในคุ้มเฮานะฮะเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวพ่อหมานสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ ในช่วงของการรดน้ำขอพรแล้วก็กินข้าวกินน้ำนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ร่วมผู้เฒ่าผู้แก่ในคุ้มในซอยนะครับ นอกจากจะรดน้ำขอพรแล้วนะครับก็สิมีกินข้าวกินน้ำนะฮะกินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมปีกนำกันนำนะครับ
ให้พวกเราทำงานน้อยๆแล้วได้เงินเยอะๆ
แล้วก็มีความสุข
แล้วพี่อ้อมสุขภาพแข็งแรงนะนะ
ห้ามหามเจ็บห้ามป่วย มีแต่ความแข็งแรงมีแต่ความสุข เอาจักร้อยยี่สิบปีจังไอเด้อ
ห้าครับ ขาดแข็งแรงมีความสุขหลายๆ อันนี้ก็ประมาณจักร้อยยี่สิบเอ็ดปีจัง
โอ
จังจาง้ สุขภาพแข็งแรงห้ามเจ็บห้ามป่วยอยู่ดีมีแรง
เป็นใจเด้อ
ขอบคุณครับ ขอให้มันอยู่ได้ครับ
เอา
โอ้ยเศร้าเว้าเศร้าเว้า
อันนี้ก็ขอให้เสียงม่วนๆสุขภาพแข็งแรงห้ามเจ็บห้ามป่วยเวลาประมาณร้อยสิบปีจังจางอยู่ดีไม่แห้งเพราะเก้าสิบเก้าปีผมสิบวชบวชแล้วก็เฮ็ดเหรียญเลย
หมดแล้วพ่อต้องนั่งแล้ว
เอาเหรอ ร้อยล้าน เพิ่นคนอวยพรให้งานหลายๆบ่บ่ว่าให้เงินหลายๆ
เอาบ่ว่าอย่างเนาะ
ไปไหม
เอา
หายาก
เอา มา
มามาฝั่งนี้สิซ้อมมาฝั่งนี้สิจะได้เห็นหน้า
ตา เออ
เอาไหนล่ะกิ่งแก้วกับโยโย่ทำไมไม่
หมอดาวนั่งไปทางนี้หมอดาวนั่งก่อน
ลบแล้วบ่โจ
ก็ท่านมา กินแข็ง
เอากิ่งแก้วทำไมไม่
รุ่นนี้ถือขันไปฮดเจ้าของ
ป้ามา
รุ่นนี้ถือขันไปฮดเจ้าของแล้ว
ผ้าใช่ไหมคะ
นี่ไงอยู่กับน้องมีไหม
ขดมาขดกลับ
บ่อ้วน แต่สิจอยลมครับปวดวัคซีนเขา สีจักสีจักสี
ภาพนี้หน่อยซอฟซอฟขอภาพนี้หน่อยอีกทีอีกทีเอาอีกที
อยากอุ้มหน่อยอยากจับน้องอุ้มนางสงกรานต์
ไหนวะเนาะ
ตอนนี้ใครอุ้มก็ไม่ร้อง อันนี้ชอบ
อ่าให้เห็นเต็มชุดนี่มีจับ
อยากจับน้องอยากจับน้องเห็นน้องนี่พี่เห็นน้องคนเล็ก
จับมือด้วยนะ
อยากจับน้อง
อันยะ
อยากจับน้องเหรอลูก
กับเขากับน้ำนี่ด้วยค่ะ
อุ้ยนางสงกรานต์
หลังจากที่รดน้ำขอพรนะครับครูบาอาจารย์ครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับพ่อลุงแม่ป้านะครับแล้วเรียบร้อยครับได้ของฝากจากคุณครูสลาคุณวุฒิด้วยนะครับ แนมเพลินๆก็เป็นเหรียญมงคลธรรมดาทั่วไปครับแต่มาดูที่ อักษรนะครับ พี่น้องได้เบิ่งกัน รุ่นศิลปินแห่งชาตินะครับ รุ่นศิลปินแห่งชาติ ให้พี่น้องได้อ่านเด้อผมตาบ่ค่อยดีปานใด มันจะเป็นเรื่องๆในจักหน่อยหนึ่งให้พี่น้องแคปแคปแล้วก็ อืม แคปแล้วก็ไปอ่านเบิ่ง ว่า ชื่อว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวผมก็สิอ่านพร้อมกันนะฮะ เป็น เป็นวัดเหรียญวัตถุมงคลนะฮะเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งเด้อ แกะให้ดู ไปละ อืม อืม อันนี้คือข้างหลังนะครับด้านหลังเดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังจะเป็น แบบนี้นะครับด้านหลังครับ อืม ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหน้า จะเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้า อ่า ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลจากครูบาอาจารย์ครับมอบให้ นะครับส่วนอ่านเนี่ย แคปแล้วไปอ่านเอาเด้อพี่น้องเด้อผมก็บ่รู้ว่าอ่านว่าจั่งใดนะครับ <laughs> ตาผมก็ใหญ่ไปแล้วนะครับผม หลวงพ่อ องค์พระใหญ่บ่ อืม หลวงพ่อพระใหญ่ ครองราชย์หกสิบปี พระใหญ่เครื่องในเฮา แม่นบ่ ผมก็อ่านบ่ออกคือกัน อืม เออพระใหญ่เครื่องในเฮาครับ พุทธสถานครองราชย์หกสิบปี ตำบลก่อเอ้อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ รุ่นศิลปินแห่งชาติ ใครได้แน่ล่ะ มีใครได้ไปบ้างแล้วนะครับอันนี้คือพระใหญ่นะครับพระใหญ่ พระใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะ อ่ะอยู่ดีมีแห้งซุ่มเย็นร่ำรวยมื้อนี้วันมหาสงกรานต์ครับวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับซุ่มเย็นคือน้ำคือในสุขสมหวังในสิ่งที่อยากได้อยากกำลังหาอยู่นะครับแล้วก็ กำลังใจกำลังกายมาเต็มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีสวัสดีปีใหม่ครับจังไดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับ ฝากสำคัญคือกดแชร์ครับฝากกดแชร์นำกดแชร์เพื่อพี่น้องเฮานะครับผม สิได้เบิ่งนำครับกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ก็จะเอาไว้ให้หมูหวานกับทิกเกอร์นะฮะให้พี่หมูหวานกับพี่ทิกเกอร์ครับขอบคุณหลายๆนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ